สวัสดีครับ สมาชิกที่ติดตามฟังทัศนะมวยเด็ดจากทีมงานมวยไทยทีเด็ดของเราครับ ก็มาพบกันเหมือนเดิมครับสำหรับ เสาร์นี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาดูกันครับ ศึกเจ้ามวยไทยครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับจัดโดยโปรโมเตอร์ครับสมหมายสกุลเมตตานะครับ เปิดให้คนเข้าชมได้นะครับสมาชิกครับตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ คู่เปิดหัวคู่แรกเนี่ยจะเป็นเพชรมณี ปอรักบุญนะครับหรือว่าเพชรมณีทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ครับพบกับเอ็กต้า เลขามาน้อยนะครับ หรือว่าเอ็กต้าศิริลักษณ์ครับเป็นการชิงที่สามมวยรอบอีสุครับ ทั้งครั้งที่สามสิบเอ็ดนะสมาชิกนะ มวยรอบอีสุครับครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับ เรทราคานี่จะเปิดมาครับอยู่ที่เจ้าเพชรมณีครับเป็นต่อในราคา ห้าต่อสี่นะครับห้าต่อสี่นะครับ เจ้าเพชรมณีพอหลักบุญนะครับหรือชื่อเดิมก็คือเพชร มณีครับทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับหรือว่าเพชรมณีสจรุวันนะครับเป็นมวยจากอุบลครับซ้อมอยู่ค่ายทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับเป็นมวยเข่าครับ ก็เคยเจอกันมาสมาชิกนะผัดกันแพ้ชนะมาครับเป็นมวยเข่าป้อมรัดมาตีมีขึ้นตลอดครับศอกซ้ายอันตรายนะครับน่าลุ้นนะครับสมาชิกครับ ต้นต้นนี่ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับอาวุธหนักอาวุธแรงสำหรับเจ้า เพชรมณีครับฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนเอ็กต้าครับ ผู้ชกในวันนี้นะครับ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าก้องธรณีนะครับสอสมหมายนะครับสิบสองธันวาคมหกสามที่อ้อมน้อย ไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับสิบเมษายนหกสี่นะครับ ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วสมาชิกครับล้างลาเวทีไปนานนะครับส่วนเจ้าเอ็กต้าครับ สอศิลักษ์เอ็กต้าเลขามาน้อยนี่ครับ ก็เป็นมวยจากจังหวัดอุดรครับซ้อมยีค่าย ศรีลักษณ์นะครับมวยไทยนะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับ ชวนทะเลาะเหมือนกันครับเดินเสียบเดินแทงครับค้ำ ค้ำแทงครับหมัดศอกคมปลายแรงนะครับ ฟอร์มหลังนี่เคย เอาชนะกับก้องธรณีสอสมัยมาครับเมื่อปีหกสามครับตุลาหกสามแพ้คะแนนเจ้าเพชรมณีพอหลักบุญมวยคู่ชกวันนี้แหละครับ สามสิบเอ็ดตุลาหกสามแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับ ที่เวทีมวยสยามน้อยนะครับ สามเมษายนหกสามครับเลยราคาเลยเปิดมาที่เพชรมณีมวยที่เคยชนะมาครับ ในราคาห้าต่อสี่นะครับ สำหรับคู่ที่สองก็เป็นการชิงแชมป์นะครับ เป็นการชิงชนะเลิศครับมวยรอบวิสุครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับ คู่ชิงครับเป็นเจ้าเฮอร์คิวลิสบอยจักรวุฒินะครับฝ่ายแดงแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินนะครับจะเป็นเพชรธงชัยที ที บี เอ็ม ยิมนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะสมาชิกครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่เจ้าเฮอร์คิวลิสนะครับเป็นต่อในราคา ห้าสามเลยนะสมาชิกนะราคาห้าสามนะครับ เฮอร์คิวลิสบอยจักรวุฒิหรือว่าเจ้า เฮอร์คิวลิสก็เพชรสี่หมื่นเนี่ย เป็นมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับเป็นแชมป์รุ่นมินิมัมเวทนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็เป็นแชมป์มินิฟลายเวทของเวทีมวยลุมพินีครับเข็มขัดสองเส้นครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับสาดแข้งแทงเข่าป้อมรัดมาตีดีครับปลายแข็งแรงแข็งแกร่ง ระยะประชิดมีศอกเสริมอันตรายเดินเดินบี้ตีติดครับแล้วก็เคยชนะมาแล้วนะครับ ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยกห้าไตรเทพปอเตรกุลนะครับที่สยามอ้อมน้อยชนะคะแนนเพชรธงชัยที ที บี เอ็ม ยิมนะครับที่พิสทีวีนะครับ ไฟล่าสุดเอาชนะคะแนนเจ้าอิต้านะครับ ลอง ลอง สมัครอบตอุดรหรือว่าเจ้าเอ็กต้าสอศรีลักษณ์นะครับ สำหรับเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ครับหรือว่าเจ้าเพชรธงชัยนะครับ เกียรติธงเขียวนะครับ เป็นมวยจากสุราษฎร์นะครับสมาชิกครับวันนี้ก็ใต้เจอใต้กันครับสำหรับชิงที่หนึ่งนะครับเป็นมวยขวาครับเปิดเกมครับสาดแข้งแทงเข่าครับล็อกรัดมาตีครับ มีค้ำแทงโยนแทงครับบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจในเกินร้อยเลยทีเดียวนะครับ ฟอร์มหลังเอาชนะคะแนนเจ้ายอด ไอ คิว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่อ้อมน้อยครับแพ้คะแนนเจ้าเฮอร์คิวลิสบอยจักรวุฒินะครับ ที่พิสทีวีครับชนะคะแนนเจ้าเพชรมณีพอหลักบุญที่อ้อมน้อยนะครับ คู่นี้เหรียญราคาอยู่ที่เฮอร์คิวลิสครับเป็นต่อในราคา ห้าสามนะครับก็เป็นมวย ดูอาวุธหนักแรงครับการยืนระยะก็มั่นคงทั้งคู่ครับแต่ดูจังหวะมวยเฮอร์คิวลิสมันจะดีกว่านะครับสำหรับคู่เอกในรายการวันนี้เป็นปตักเทพครับ ปากบางค้าข้าวนะครับ ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินจะเป็นธีระเดชชห้าพยัคฆ์นะครับ ต่อยกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ เจ้าปตักเทพครับปากบางค้าข้าวนี่ก็ เป็นแชมป์มวยเออเป็นแชมป์ประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เวทีสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับสมาชิกครับ เป็นมวยเข่าล็อกรัดมัดตีดีเข่าในเหนียวแน่นครับ เข่านี่มีทุ้งนะครับมีหักเหลี่ยมแทงนะครับ มีศอกอันตรายครับเคยชนะมาแล้วนะครับเป็นมวยแก้มือล้างตากันนะครับฟอร์มหลังครับชนะคะแนนธีระเดชชห้าพยัคฆ์อ้อมน้อยนะครับชนะคะแนนปราบศึกดีโอปอตนะครับที่อ้อมน้อย ไฟล่าสุดเอาชนะเสกสรรออกขวัญเมืองที่ภูเก็ตนะ สำหรับธีระเดชชห้าพยัคฆ์หรือว่าเจ้าเขียวสด สอสุรเดชนะครับสมาชิกครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเป็นมวยจากอุดรนะสมาชิกครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งแทงเข่าครับ ล็อกรัดมัดตีดีครับอาวุธมวยเนี่ยรวดเร็วนะครับ ฟอร์มหลังนะครับแพ้นอกยกสี่ก้องธรณีสอสมหมายนะครับ แล้วก็แพ้คะแนนปาตักเทพนะครับคู่ชกในวันนี้นะครับ ที่อ้อมน้อยนะครับชนะคะแนนเจ้าแปดแสนเล็กพีเคสัญชัยมวยไทยยิมนะครับดู เรทราคาเปิดมาที่ประตักเทพนะครับเป็นต่อในราคา สิบเอ็ดแปดนะสมาชิกครับดูก็คุกกี้สูสีนะสมาชิกนะแต่ว่าการเรียนการยืนระยะแล้วก็ ทีต่อทีนะครับ ยืนระยะยาวนะครับเจ้าประตักเทพจะดีกว่านะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นปลุกเสก ใหญ่ เอเชยชีฟู้ดนะครับ ฝ่ายแดงพบกับ เพชรเอกชัยนะครับ เดชสีทองนะครับเดชเพชรสีทอง คู่นี้ครับต่อยในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะสมาชิกครับ เรทราคาเปิดมาที่ฝ่ายแดงครับปลุกเสกเป็นต่อในราคา ห้าสี่สมาชิกปลุกเสกนี่นะครับเป็นมวยจากจังหวัดตรังครับซ้อมอยู่ที่ค่าย สอพงษ์อมรนะสมาชิกเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับ เหลี่ยมเชิงดีจัดจ้านบู๊ดุดันสมาชิกนะ ออกอาวุธได้หนักแรงทุกรุ่นครับเตะต่อยนะครับศอกคมนะครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนสิบแสนต่อพีรพันธ์นะครับ ที่หาดใหญ่เสมอเพชรดำ ดาบเชษฐ์สันติบาลนะครับแล้วก็ชนะน็อกยกสามหนองคายเล็ก เอฟ เอกรุ๊ปนะครับ ที่เวทพีซทีวียี่สิบกุมภาพันธ์หกสี่นะครับส่วนเพชรเอกชัยครับเดชเพชรสีทองนะครับหรือว่าเจ้าปังปอนครับพิมพ์สิริมวยไทยหรือว่าเอกชัยหมูหมูปิ้ง อ่ามิวสิกนี่นะครับ เป็นมวยมาแทนครับเจ้าวู วูคอง นะครับ เป็นมวยจากจังหวัดชัยนาทนะสมาชิกเป็นมวยซ้ายครับรูปร่างสูงยาวครับฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีดีครับเตะต่อยแรงนะครับฟอร์มหลังชนะคะแนนเจ้าสุรศักดิ์ มิว สติม คูดามยิมนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าก้องกุลาเชียบรามินทาแพ้คะแนนกำไรหยกครับโกเมียนหงสานะครับ สำหรับช่องสามเนี่ยครับเขาเปิดให้เข้าดูได้สมาชิกแต่ก็ต่อยตามมาตรการนะครับ New Normal นะครับมีการตรวจเช็คนะครับ วัดอุณหภูมิครับมีการตรวจเช็ควัดอุณหภูมิแล้วก็มี เอ ที เค ตรวจเจ็ดสองชั่วโมงก่อนเข้าก็มีการรักษาระยะห่างทีมงานภาคในวีทีแน่นอนนะสมาชิกครับถ้าใครสนจิตสนใจก็สมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการฟังมวยหูนะครับก็กดสมัครไว้ที่ ศูนย์ หก สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับหรือว่าท่านต้องการที่จะเอามวยเด็ดๆไปวัดกันเลยนะครับเราส่งให้ทาง เอส เอ็ม เอส ครับกดดอกจันสี่ แปด เก้า เก้า สอง สาม สาม ศูนย์ หนึ่งครับดอกจันสี่ แปด เก้า เก้า สอง สาม สาม ศูนย์ หนึ่งครับอย่าลืมนะครับสำหรับช่องสามนะครับแล้วไปดูทัศนะมวยนะครับใน ช่องเจ็ดกันต่อเลยนะครับ